สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันจันทร์จันทร์แรกของปีด้วยนะคะ วันนี้ 5 มกราคม 2569 กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพรณทิประดา และดิฉันแนสทิกัมพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมาติดตามประเด็นต่อเนื่องค่ะหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะคะบุกโจมตีเวเนซุเอลาใช้ปฏิบัติการทางทหารนะคะที่วางแผนมานานร่วมเดือนค่ะสามารถที่จะบุกยึดได้สำเร็จแล้วก็ควบคุมตัวนะคะผู้นำของเวเนออกนอกประเทศได้ภายในระยะเวลา2ชั่วโมงนะคะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของเวเนซุเอลานั้นก็มีการแต่งตั้งรองประธานาธิบดีขึ้นมารักษาการค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ยินยอมปฏิบัติตามที่สหรัฐอเมริกาได้ว่าไว้ทำให้ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้ออกคำขู่นะคะระบุบอกว่าหากไม่ยินยอมปฏิบัติตามอาจจะเจอรอบที่2ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้เตือนว่าสหรัฐอาจเปิดฉากโจมตีทางทหารต่อเวเนซุเอลาเป็นครั้งที่2หลังควบคุมตัวนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาออกจากประเทศหากเวเนซุเอลาในช่วงที่เหลือนี้ไม่ให้ความร่วมมือในการปราบปรามการค้ายาเสพติดและฟื้นฟูประเทศซึ่งทางด้านของมาดูโรนั้นได้ถูกควบคุมตัวในเรือนจำที่นิวยอร์กและเตรียมขึ้นศาลในคดีค้ายาเสพติดและข้อหาการก่อการร้ายด้วยยาเสพติดซึ่งสหรัฐได้ยื่นฟ้องตั้งแต่ปี 2563 การจับกุมดังกล่าวสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพการเมืองของเวเนซุเอลาประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันขนาดใหญ่ ในขณะเดียวกันทรัมป์ได้ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐต้องการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ยังเหลืออยู่ของรัฐบาลเวเนซุเอลาเพื่อปราบปรามเครือข่ายค้ายาเสพติดและยกเครื่องอุตสาหกรรมน้ำมันมากกว่าการเร่งจัดการเลือกตั้งใหม่ทันทีในขณะที่รัฐบาลเวเนซุเอลายืนยันว่ามาดูโรยังคงเป็นประธานาธิบดีโดยชอบธรรมและประณามการกระทำของสหรัฐว่าเป็นการแทรกแซงอธิปไตย นอกจากนี้ค่ะมีการจับตานะคะว่าประเทศใดเนี่ยที่มีความสุ่มเสี่ยงอาจจะเป็นรายถัดไปทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะได้กล่าวบนเครื่องบิน Air Force One ว่าการดำเนินการของสหรัฐนั้นอาจจะขยายไปยังประเทศอื่นๆในลาตินอเมริกา และส่งสัญญาณกดดันโคลัมเบียและเม็กซิโกค่ะ โดยระบุว่าหากไม่สามารถสกัดการลักลอบนำยาเสพติดเข้าสหรัฐได้ ปฏิบัติการโจมตีโคลัมเบียก็ฟังดูเข้าท่าสำหรับผม พร้อมระบุว่าคิวบาซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของเวเนก็กำลังเผชิญภาวะใกล้ล่มสลาย จากปัญหาเศรษฐกิจ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทางทหารด้วยซ้ำ อย่างไรก็ดีเมื่อพูดถึงเม็กซิโกค่ะ ทรัมป์ได้ใช้ท่าทีผ่อนคลายมากกว่า และย้ำว่าต้องการให้เม็กซิโกจัดการปัญหาภายในประเทศด้วยตนเอง แม้จะยอมรับว่ากลุ่มค้ายาเสพติดหรือว่าคาเทลนั้นยังมีอิทธิพลอย่างมาก และที่ผ่านมาผู้นำเม็กซิโกได้ปฏิเสธข้อเสนอให้กองทัพสหรัฐเข้าไปมีบทบาทในเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
เป็นประเด็นร้อนรับปีใหม่เลยนะคะสำหรับสถานการณ์ในการที่สหรัฐนั้นเข้าไปโจมตีเวเนซุเอลาซึ่งตอนนี้นานาชาติเองก็ยังคงมีท่าทีที่หลากหลายนะคะโดยเฉพาะความเปราะบางเนื่องจากมองว่าเป็นการรุกล้ำอธิปไตยหรือไม่อย่างไรด้วยนะคะและอย่าลืมว่าเวเนซุเอลานั้นเป็นประเทศที่มีขุมทรัพย์มหาศาลโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันทองคำแล้วก็แร่ยุทธศาสตร์ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดเองทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ระบุค่ะว่ามีการวางแผนนะคะให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านน้ำมันของอเมริกันนะคะกลับเข้าไปลงทุนไปขุดน้ำมันอีกครั้งนะคะอ้างว่าเป็นการหารายได้เพื่อฟื้นฟูประเทศด้วยค่ะ สหรัฐอเมริกาเดินหน้าเปิดทางให้บริษัทน้ำมันของประเทศหรือว่าบริษัทอเมริกันนะคะกลับเข้าไปลงทุนในประเทศเวเนซุเอลาค่ะโดยวางเงื่อนไขชัดเจนนะคะระบุว่าการฟื้นฟูสถานการณ์น้ำมันที่ทรุดโทรมนั้นจะเป็นกุญแจสำคัญเพื่อใช้ในการทวงคืนค่าชดเชยจากการเวนคืนทรัพย์สินเมื่อกว่า 20 ปีก่อนได้ค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นได้มีการแจ้งผู้บริหารบริษัทน้ำมันอเมริกันบอกว่าหากต้องการเรียกร้องค่าชดเชยจากการเวนคืนในยุคอดีตประธานาธิบดีอูโกชาเวสบริษัทนั้นจะต้องกลับเข้าไปดำเนินกิจการในเวเนซุเอลาอย่างรวดเร็วค่ะและมีการลงเม็ดเงินจำนวนมากนะคะเพื่อมาฟื้นฟูภาคพลังงาน โดยก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงทศวรรษ 2000 เวเนซุเอลานะคะได้มีการเวนคืนทรัพย์สินของบริษัทน้ำมันต่างชาติหลายแห่งหลังปฏิเสธเพิ่มหน้าควบคุมให้บริษัทน้ำมันแห่งชาติ PDVSA ส่งผลให้บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐถอนการลงทุนและยื่นฟ้องอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเชฟรอนได้เป็นบริษัทสหรัฐเพียงแค่รายเดียวค่ะที่ยังคงดำเนินกิจการอยู่ในเวเนซุเอลาขณะที่ Exxon Mobil และ Conoco Phillips ได้ถอนตัวแล้วก็มีการเรียกร้องค่าชดเชยรวมแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุนะคะว่าบริษัทอเมริกันนั้นพร้อมกลับเข้าไปลงทุนหลังจากที่นิโคลัสมาดูโรพ้นจากอำนาจไปแล้วค่ะซึ่งแหล่งข่าวก็ย้ำด้วยนะคะว่าบริษัทน้ำมันนั้นจะต้องรับภาระเงินลงทุนทั้งหมดเองด้วยและเงื่อนไขดังกล่าวนั้นจะถูกใช้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นก่อนพิจารณาทวงคืนค่าชดเชยในอนาคตค่ะ แต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะคะว่าการกลับเข้าไปลงทุนนั้นยังคงมีความเสี่ยงสูงจากความไม่แน่นอนทางการเมืองกฎหมายและโครงสร้างพื้นฐานที่เสื่อมโทรมแม้ว่าเวเนซุเอลานั้นจะมีปริมาณสำรองน้ำมันมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ตามค่ะรวมถึงเป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งโอเปกแต่ว่ากำลังการผลิตปัจจุบันนะคะเหลือเพียงแค่ประมาณ 1.1 ล้านบาร์เรลต่อวันเป็นการสะท้อนอุตสาหกรรมพลังงานนะคะที่ยังคงต้องใช้เวลาและเงินมหาศาลในการฟื้นตัวค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของเวเนซุเอลานั้นก็ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจนะคะมีการเรียกร้องให้มีการจัดประชุมฉุกเฉินไปยัง UNSCR ด้วยนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวก็เลยกลายเป็นภาวะความเปราะบางระหว่างประเทศค่ะในขณะเดียวกันนะคะความเปราะบางนี้เนี่ยอาจจะเป็นการขยายอำนาจเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือไม่หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุบอกว่าตนเองนั้นต้องการกรีนแลนด์ด้วยซึ่งกรีนแลนด์เนี่ยจะเป็นขอบเขตความปลอดภัยของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันอีกครั้งว่าสหรัฐอเมริกานั้นจำเป็นต้องมีกรีนแลนด์ด้วยเหตุผลด้านการป้องกันประเทศหลังเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในเวเนซุเอลาและควบคุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรออกนอกประเทศสร้างความตะลึงไปทั่วโลก โดยทรัมป์ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับนิตยสาร The Atlantic ค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเราต้องการกรีนแลนด์อย่างที่สุดพร้อมระบุว่าเวเนซุเอลาอาจไม่ใช่ประเทศสุดท้ายที่สหรัฐจะเข้าแทรกแซงโดยกรีนแลนด์นั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคอาร์กติกซึ่งเป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้ราชอาณาจักรของเดนมาร์กและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ทั้งด้านความมั่นคงเส้นทางเดินเรือและทรัพยากรแร่หายากทรัมป์เคยแสดงความต้องการให้สหรัฐเข้าครอบครองกรีนแลนด์มาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งท่าทีดังกล่าวถูกตอบโต้โดยทันทีจากเมตเต เฟรเดริกเซนนายกรัฐมนตรีเดนมาร์กซึ่งออกแถลงการเตือนทรัมป์ว่าให้ยุติการข่มขู่พันธมิตรและย้ำว่าสหรัฐนั้นไม่มีสิทธิ์ผนวกกรีนแลนด์และกรีนแลนด์ไม่ใช่ทรัพย์สินที่สามารถซื้อขายได้ เฟรเดริกเซนระบุค่ะบอกว่าราชอาณาจักรเดนมาร์กรวมถึงกรีนแลนด์นั้นเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตและอยู่ภายใต้หลักประกันความมั่นคงร่วมกับสหรัฐอยู่แล้วอีกทั้งทั้งสองประเทศมีข้อตกลงด้านกลาโหมที่เปิดทางให้สหรัฐเข้าถึงกรีนแลนด์ในระดับกว้างโดยไม่จำเป็นต้องใช้การข่มขู่หรือว่าการยึดครองค่ะ
ประเด็นที่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐต้องการกรีนแลนด์นะคะเป็นสิ่งที่พูดมาตั้งแต่สมัยแรกๆที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะแต่ว่ากรณีของเวเนซุเอลาก็ทำให้มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างร้อนแรงและก็มองถึงความเป็นไปได้มากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนบ้านเรานะคะก็ต้องจับตาเรื่องของราคาน้ำมันค่ะแม้ว่าไม่กระทบทางตรงนะคะแต่ว่าก็มีความกังวลค่ะรัฐบาลไทยนะคะโดยกระทรวงการคลังแล้วก็พลังงานบอกว่าจับตาราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ โดยทางคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้กล่าวว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะคะได้เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในเวเนซุเอลาตอนนี้ต้องจับตาเรื่องของน้ำมันเป็นหลักค่ะซึ่งคาดว่าผลกระทบทางตรงกับประเทศไทยนั้นอาจจะมีไม่มากนักนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นผลกระทบทางอ้อมค่ะและมีการประสานนะคะไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้ดูแลในส่วนนี้แล้วค่ะ ซึ่งทางคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะกล่าวว่าได้มีการสั่งการให้กระทรวงพลังงานเข้าไปดูแลเป็นพิเศษและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วค่ะเพื่อประเมินผลกระทบต่อไปด้วยส่วนที่ต้องจับตาในระยะต่อไปก็คือประเด็นความกังวลเรื่องอุปทานของน้ำมันในตลาดโลกนะคะว่าจะมีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ปัจจัยสำคัญนะคะขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าหากสามารถบริหารจัดการได้ดีจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดนั้นเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากประเทศเวเนซุเอลานั้นเป็นแหล่งที่มีปริมาณสำรองน้ำมันในระดับสูงค่ะ ซึ่งคุณอรรถพลก็บอกด้วยนะคะว่าหากไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือมีการปะทะที่ลุกลามไปยังประเทศอื่นการที่มีอุปทานน้ำมันไหลเข้าสู่ตลาดเพิ่มถือเป็นผลดีค่ะเพราะว่าอาจจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวลงมาได้ค่ะ
จากประเด็นดังกล่าวนะคะ กระทบกับตลาดน้ำมันในช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางด้านของ OPEC Plus นั้นก็มีมติในการเพิ่มกำลังการผลิตด้วยนะคะ และในระยะยาวหากสหรัฐอเมริกานั้นมีการพัฒนาศักยภาพการผลิตน้ำมันของเวเนซุเอลาได้ ก็อาจจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำมันดิบเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดโลกได้มากยิ่งขึ้น อาจจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับลดถอยลงจากณปัจจุบันค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ ความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจใน World Roundup ค่ะ และพักกันสักครู่ ช่วงหน้ามีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
โอเปกและชาติพันธมิตรมีมติชะลอการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2569 อ้างปัจจัยฤดูกาลและความเสี่ยงอุปทานล้นตลาด หลังการประชุมออนไลน์เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา ที่ประชุมหลีกเลี่ยงการหารือถึงความตึงเครียดในเวเนซุเอลา พร้อมย้ำใช้นโยบายการผลิตอย่างระมัดระวัง และนัดประเมินตลาดอีกครั้ง 1 กุมภาพันธ์นี้ เทสลาเสียตำแหน่งผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกให้ BYD จากจีน หลังยอดขายปี 2568 ลดลง 8.6% ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรง การหมดอายุเครดิตภาษีในสหรัฐ และแรงกดดันต่อแบรนด์เทสลา ขณะที่ BYD ได้แรงหนุนจากตลาดยุโรป ดันยอดขายแซงเทสลาครั้งแรกในรอบปีเต็ม เบิร์กเชียร์ฮาทเวย์เข้าสู่ยุคใหม่หลังวอร์เรน บัฟเฟตต์ส่งไม้ต่อให้เกรก อาเบล หุ้นบริษัทปรับตัวลดลงเล็กน้อย ท่ามกลางความกังวลเรื่องทิศทางในอนาคต การเปลี่ยนผ่านปิดฉากการบริหารยาวนานกว่า 60 ปีของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนจับตาความสามารถในการรักษาผลงานระดับตำนานของอาณาจักรลงทุน มูลค่า 1 ล้านล้านดอลลาร์
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
ปีใหม่แล้วแต่ว่าเศรษฐกิจไทยยังคงมีความท้าทายรอบด้านนะคะ แต่ว่าสำหรับ SME ยังถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญนะคะที่ต้องปรับตัวให้ทันค่ะ ดังนั้นนะคะธนาคารกรุงเทพจึงเดินหน้าสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านงานบัวหลวง SME Fair 2025 ค่ะ เปิดตลาดสร้างเครือข่าย และต่อยอดโอกาสใหม่ให้ผู้ประกอบการไทยนะคะ ติดตามทั้งหมดจากรายงานค่ะ
เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ธนาคารกรุงเทพจัดงานบัวหลวง SME Fair 2025 ครั้งที่ 16 งานแฟร์ประจำปีที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME นำสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพดีมาจำหน่ายในราคาพิเศษ ส่งตรงจากโรงงานถึงผู้บริโภค ภายใต้แนวคิด ปรับตัวเติบโตยั่งยืน สะท้อนบทบาทของธนาคารในการสนับสนุน SME ให้พัฒนาศักยภาพ สร้างเครือข่ายและต่อยอดสู่โอกาสทางธุรกิจอย่างมั่นคง ณ ลานด้านหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลม
ธนาคารกรุงเทพนะครับก็มุ่งมั่นที่จะให้การสนับสนุนลูกค้านะครับรวมถึงลูกค้า SME นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยนะครับมีจำนวนผู้ประกอบการเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับในส่วนนี้เนี่ยนอกจากการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ธนาคารก็ให้การสนับสนุนลูกค้าอยู่เป็น อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วเนี่ย ในปีนี้เนี่ยทางธนาคารก็มีหน่วยงานเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ทางราชการหรือว่าสถาบันการศึกษาที่มีความรู้ประสบการณ์หรือว่าการทดลองในด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าสามารถที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของลูกค้าและก็ผู้ประกอบการในวงกว้างครับ ธนาคารก็พยายามสนับสนุนลูกค้าให้ มีความพร้อมในการเผชิญและก็การแข่งขันในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปครับ โดยปกตินะครับธนาคารก็ทำงานร่วมกับทางชมรมบัวหลวง SME อยู่สม่ำเสมอและใกล้ชิดนะครับนอกจากกิจกรรมบัวหลวง SME Fair ที่จัดขึ้นเป็นประจำปีละครั้งเนี่ยกิจกรรมปกติเนี่ยก็จะมีการจัดสัมมนาให้ความรู้กับสมาชิกนะครับเป็น รายเดือนนะครับการไปดูงานใน ภูมิภาคหรือในต่างประเทศที่อยู่ในความสนใจและมีประโยชน์กับทางสมาชิก
โดยธนาคารให้ความสำคัญกับการสร้างพื้นที่ทางการค้า ให้ผู้ประกอบการ SME ได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ผ่านงานบัวหลวง SME Fair ซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 ซึ่งปีนี้มีผู้ประกอบการเข้าร่วม 91 ราย นำสินค้าหลากหลายกว่า 200 รายการ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ของใช้ในบ้าน สินค้าแฟชั่น อาหารสด แปรรูป สินค้าเพื่อสุขภาพและของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่ มาวางจำหน่ายในราคาพิเศษ เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกสินค้าคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ อาทิขนมปังโกเบรด ถุงขยะม้วนสีดำตราซานต้าแบ็ค
ก็สำหรับธนาคารกรุงเทพนะคะ แน่นอนเป็นเพื่อนคู่คิดจริง ๆ ค่ะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ นอกจากที่จะดูแลขนมปังโกเบตแล้วนะคะ ยังมีดูแลในส่วนอื่นๆ แน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยก็คือสินเชื่อที่เราได้ใน rate ที่ คุณธรรมนะคะ มีคุณธรรมแล้วก็ดูแลเราอย่างดีค่ะ รวมถึงนะคะแบรนด์อื่นๆ ที่อยู่เป็นแบรนด์ลูกนะคะ เราก็มีแบรนด์ลูกต่างๆ ที่ออกมา อันนี้ก็ยังเป็นส่วนสนับสนุนที่จะช่วยในการให้ไอเดียทางการตลาดนะคะ รวมถึงวันนี้เราได้มาออกงานนี้ถือว่าได้รับการแสตอบรับอย่างดีมากเลยค่ะ
รู้สึกว่าทางแบงก์กรุงเทพแล้วก็ทางชมรมเนี่ยได้ให้โอกาสบริษัทผิง แล้วก็หนูเป็นเด็กยุคใหม่นะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้มาขายของก็ดีใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าอยากให้ชมรมจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆ ปี แล้วก็อยากมาร่วมงานกับชมรมเรื่อยๆค่ะ
นอกจากนี้ธนาคารยังได้จัดพิธีประกาศรางวัล Bangkok Bank SME Award 2025 เพื่อเชิดชูผู้ประกอบการต้นแบบที่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และนำแนวคิดด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และความยั่งยืนมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรม โดยรางวัลแบ่งออกเป็น 3 สาขาได้แก่ 1. ด้านการนำ AI และ Automation มาใช้ในธุรกิจ 2. ด้านความยั่งยืน และ 3 ด้านการมีนวัตกรรม 2 รางวัล ธนาคารกรุงเทพตั้งใจให้งานบัวหลวง SME Fair เป็นตลาดกลางเปิดโอกาสให้ SME ขยายตลาด สร้างเครือข่ายและพัฒนาองค์ความรู้ทางธุรกิจ โดยร่วมกับชมรมบัวหลวง SME ที่มีสมาชิกกว่า 485 ราย เพื่อเสริมความแข็งแกร่งและช่วยผู้ประกอบการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง พร้อมกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงปลายปีในฐานะเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรนั้น ธนาคารกรุงเทพให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ และรวมไปถึงธุรกิจในด้านอื่นๆด้วย ถ้าหากว่าต้องการคำปรึกษาเป็นพิเศษ ก็สามารถปรึกษากันได้นะคะ ผ่านทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาติดตามค่ะ เรื่องราวของวันเด็กกันบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
ตามข่าวกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่ผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นคิวของวันเด็กแห่งชาติบ้างค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะที่มีกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะธนาคารก็มีการส่งเสริมเรื่องของการออม และวินัยการเงินค่ะ ไปดูกันที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ ล่าสุดก็มีข่าวนะคะ ว่าจะมีการมอบสมุดน้องจุดรับวันเด็กปี 2569 ค่ะ โดยทางคุณชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์รองผู้จัดการใหญ่ และทางคุณพจนีคงคาลัย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นผู้แทนธนาคารค่ะ ส่งมอบสมุดน้องจุดในธีมน้องจุดแยกขยะจำนวน 150,000 เล่ม และดินสอดำลายไม้ไส้ 2B พิมพ์ตราสัญลักษณ์ธนาคารกรุงเทพทั้งหมด 75,000 แท่ง เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2519 ค่ะ มอบให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆกว่า 1,200 แห่งทั่วประเทศ ผ่านสาขาของธนาคารกรุงเทพ 727 สาขาค่ะ ซึ่งเนื้อหาในสมุดนะคะมีการสอดแทรกความรู้เรื่องการแยกขยะอย่างถูกวิธี ควบคู่กับการออมเงิน และการวางแผนใช้จ่าย เพื่อเสริมสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ โดยใช้วัสดุรักโลก ลดการใช้ทรัพยากร และการปล่อยคาร์บอน สอนบทบาทธนาคารนะคะ ในฐานะของเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านที่ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะขณะที่ธนาคารออมสินค่ะก็มีการเปิดตัวจักรวาลแห่งการออม รับกระปุกหวานรักโลกค่ะ โดยทางคุณลภาวรรณจันกระจ่าง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน รักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าธนาคารออมสินนั้นจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ภายใต้แนวคิดจักรวาลแห่งการออม เปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องการออม ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์พร้อมกับเปิดตัวกระปุกออมสินปลาวาฬ Save Money Save Sea Life ซึ่งผลิตจากวัสดุขยะพลาสติกชายฝั่งทะเลค่ะ เป็นการตอกย้ำนะคะ แนวคิดการออมควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งการผลิตกระปุกออมสินดังกล่าวนะคะ สามารถช่วยลดขยะพลาสติกได้กว่า 18 ตันเลยค่ะ ธนาคารออมสินนะคะได้เปิดให้เด็กและเยาวชนค่ะลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 8 มกราคม 2569 ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของธนาคารและสามารถฝากเงินนะคะตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปในวันเด็กแห่งชาติวันที่ 10 มกราคม 2569 ณ สาขาธนาคารออมสินทั่วประเทศรวมถึงช่องทางดิจิทัลของธนาคารด้วยค่ะ
กระปุกออมสินน่ารักมากๆเลยนะคะ ปีนี้น่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ
ค่ะ
จากเรื่องราวการออมของเด็กๆและเยาวชนนะคะ มาต่อกันที่การมอบทุน แล้วก็สนับสนุนด้านการศึกษากันบ้างค่ะ ที่ล่าสุดนะคะ ทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ สนับสนุนทุนการศึกษาสภาสังคมสงเคราะห์ค่ะบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมกับมูลนิธิเมืองไทยยิ้มโดยคุณโพธิพงษ์ล่ำซำประธานกรรมการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคุณยุพาล่ำซำที่ปรึกษามูลนิธิเมืองไทยยิ้มให้เกียรติเป็นประธานมอบเงินสนับสนุนการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 400,000 บาทให้แก่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ประจำปี 2568 รวมจำนวนทั้งสิ้น 47 ทุน โดยมีคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์รองประธานกรรมการมูลนิธิเมืองไทยยิ้มและคุณปราโมทศักดิ์กำจรรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมในพิธี ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณอัชราเกษมวัฒนารองเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์คุณสิริพรคัมภีรยศกรรมการผู้อำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์และผู้บริหารเป็นผู้แทนรับมอบโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง 11 ปีค่ะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเมืองไทยประกันชีวิตในการร่วมเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ผ่านการสร้างโอกาสทางการศึกษาและเป็นกำลังใจให้เด็กและเยาวชนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพอันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยค่ะ
เป็นโครงการดีๆนะคะที่ทำเพื่อสังคมแล้วก็เด็กกับเยาวชนค่ะที่ถือว่าเป็นอนาคตของชาตินะคะจากทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
พรุ่งนี้ 4 ทุ่มนะคะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ได้อีกครั้งค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ